หนึ่งสอง
สวัสดีครับผม วันนี้พาร้านหน่อยมาจับบังหอยเชอรี่ครับผมขึ้นจากหน้าครับ
อ่ะเอากัน
อ่ะ ใช่ล่ะนี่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  นี่จับเลย จับเอาก็ได้หรอมั้ง อุ้ยมันกำลังกินปู
ฮะ
จับเอาโหลด ครับผมแต่หลายเติบแล้วครับ เออพูดเต็มอยู่เลยไตเต็มอยู่เลยนี่ดิงมมามา
เป็นยัง
อืม จับไปเลยนั่น จับเลยมือกลับมาเลยนั่น พูดสี่ห้าโต้ ครับพาร้านหน่อยครับผม จับหอยเชอรี่
โอ้โหตาย
อืม
โอ้ตาย
จับหอยเชอรี่ครับ อีมีบ่เด้เด้เด้ นี่นี่นี่
ไอ้เอาให้ดูเลย
ครับ นี่ดิ ใช่ละนี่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 จับมาเลยนี่นี่นี่มองวงไฟนี่งมไปเลยหาใครมันนี่เออ
อืม
ข้าพอครับมาจับหอยเชอรี่
เออ
หาย ตามมันไปมองไหม หอยเชอรี่หลายแห้งครับผม
โอเค เต็มเลย
หอยเชอรี่ครับ <coughs> เอาหล่น อู้น้ำเลิกตัวนี้
เลิกกัน
อืม
เขาเลยบอกว่าเรื่องหรอ
นี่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 
โอ้โทรศัพท์
โอ้หลายแห้งครับหลายแห้ง
นี่
ตัวหน่อยป่ะ โอ้หลายอีหลีครับ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หลายแห้ง
ไม่ใช่ดิ
โอ้
นั่น
โอ้ยหมดหมดทั้งหมด โอ้ตัวนี้หน่อยหลายแห้ง
พี่ พี่
อืม
นั่นจิ
สวัสดีครับผมมื้อนี้พาพอมา จับหอยเชอรี่ครับผมตาทุ่งนา ยังพื้นหลายแห้งครับผม โอ้ หลายอุบาทครับ
ดูนี่กะ
หอยเชอรี่ครับผม
โอ้ my god
หอยเชอรี่หน้ายานี่หลายแห้งครับหน้าหลายแห้ง ครับยางยางมาแป๊บเดียวได้หมดหลายครับ เมื่อขึ้นอยู่คางนี่ครับคางกระแทหน้าเต็มเลยครับ
มันถึงสมองอยู่
อืมยางมาแป๊บเดียวเนาะ อุ้ย
ถึง
งมมาเนี่ยครับจับมาถึงเขาอยากโทรศัพท์ตรงน้ำนี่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 เต็มเลยนี่
อีกอะ
เออนี่เห็นไหมนี่เต็มเลย เห็นไหมเออ หลายแห้งครับหลายแห้งครับ จับประวัติไว้ครับผม หลายแห้ง